เพลงกราวกีฬาท่อนแรกก็ว่าโดฟาซอลลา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  ดูนิ้ว อ่าต่อไปท่อนที่สามบอกว่าโดลาโดลาลาลาซอนโดโดลาลาลาโดโดโด ดูนิ้ว ต่อไป ลาลาโดโดซอนซอนลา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 โดซอนลาโดฟาลาซอนไปตามสเต็ปเลยนะครับ ลาลาโด ลาลาโดโดซอนซอนลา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 โดซอนลาโดฟาลาซอนเอาฟังนี้เปล่า อีกเที่ยวหนึ่งลาลาโดโดซอนซอนลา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 โดซอนลาโดฟาลาซอน อ่าตรงนี้จะง่ายหน่อยก็ ท่อนวันที่ห้าซอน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 ฟาซอนอ่าซอนซอนฟาซอนก่อน ตรงนี้ยาวเลยซอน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 ฟาฟาหลีเล ซอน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 ฟาฟาหลีเลจะให้ได้นะ อ่ะดูนิ้วให้ดีซอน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 ฟาฟาหลีเล ลาซอนลาลาซอนลาตรงนี้สองเที่ยว ต่อไปซอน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 ฟาฟาหลีเลจะซ้ำนะ นิ้วกลางซอน โดลาลาซอนลาลาฟาโดซอน เสร็จต่อไปบรรทัดที่แปดโดโดซอนฟาซอน ต่อไปเลมีฟาลาซอนลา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 เลมีฟาลาซอนลาลาลาเอาดูชัดๆเลมีฟาลาซอนลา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 แปดเก้าเก้านะครับยาวเลยนะซับยาวเลย เลมีฟา อ่าเสร็จแล้วอ่ะคราวนี้บอกทั้งเที่ยวนะตั้งตั้งแต่เที่ยวที่หนึ่งถึง เที่ยวที่เก้าท่อนที่เก้าเลย เริ่ม ลาลาโดโดลาโดนะครับ อ่าแล้วก็ซ้ำแถวที่สามหนังเพลงเล่นกี่รอบก็แล้วแต่จะไปซ้ำท่อนที่สาม จนจบเที่ยว ลองซ้อมกันดูแล้วก็ท่องโน้ตให้ได้นะครับ